สวัสดีค่ะ กับพี่หมวยนะคะแล้วก็น้องนัตติวันนี้เราอยู่กันที่ SHALEECAR นะคะเต็นท์รถยนต์มือสองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นะคะพี่หมวยจะพาน้องนัตจินะคะมาในช่วงเปิดโปง เปิดโปงจะมาสอนวิธีการดูรถง่ายๆรถอย่างไรไม่ให้โดนหลอกหญิงอย่างเราเราก็ดูรถเป็นมาเลยค่ะแนะนำก่อนนะคะว่าตัวนี้เป็นรถยนต์ TOYOTA VIOS ค่ะตัวนี้เป็น Vios เป็น All New ปี 61 นะคะที่ SHALEECAR เราจะขายเพียงแค่ 399,000 บาทค่ะ ถูกมากเลยนะคะค่างวดเพียง 7,000 บาทเท่านั้นอ่ะไม่พูดมากละเรามาสอนกันต่อค่ะ แอบขายนิดหน่อยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะลูกค้าดูได้เลยหน้าห้องเครื่องวิธีการดูง่ายๆนะนี่เลยจ้าเราต้องมาดูที่ซุ้มซุ้มคือส่วนตรงนี้นะคะด้านข้างตรงนี้เขาเรียกว่าคานนะตรงคานหน้าของตรงด้านซ้ายนะคะตัวนี้เป็นด้านซ้ายดูยังไงง่ายมากอ่ะดูหัวน็อตเลยค่ะคุณพี่ขานี่เลยนี่เขาเรียกว่าหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยเพราะว่าไม่เคยผ่านการเอาไขควงนะคะมาไขออกถ้าเกิดว่าคันนี้เคยมีชนมีแกะแล้วก็มาทำสีใช่ไหมคะ น็อตจะไม่เดิมแบบนี้แล้วนะคะน็อตจะเป็นแบบมีร่องรอยแล้วนะคะในการที่โดนไขออกเรียบร้อยนั่นเองนะอ่ะแล้วเราก็ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะคือจุดตรงนู้นนะคะนี่คือมุมด้านขวาสำคัญมากๆนะคะอย่าลืมดูด้วยนะคะตรงนี้เขาจะเรียกว่าเบ้านะเบ้าหน้าด้านขวาจะต้องมีรอยสลักนะคะในตัวรถทุกคันต่อไปนะคะเราต้องไปดูที่แผ่นเพลทนั่นเองวิธีการดูนะคะดูว่ารถเนี่ยเคยชนมาหรือเปล่านะเราต้องมาดูแผ่นเพลทด้วยนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะถ้าเป็นรถเก๋งพี่หมวยจะต้องขอบอกก่อนว่ารถเก๋งแผ่นเพลทนะคะจะติดอยู่ตรงประตูด้านข้างนะแต่ถ้าเป็นกระบะเขาแผ่นเพลทจะติดด้านหน้าห้องเครื่องนะคะไม่ต้องตกใจนะตัวนี้ค่ะคือแผ่นเพลทลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะว่าแผ่นเพลทเนี่ยเคยมีการโดนแกะโดนแงะหรือว่าการทำสีมาไหมถ้าแผ่นเพลทที่ไม่เคยโดนทำอะไรมาแบบเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ จะใหม่ๆเลยนะคะสามารถตรวจสอบเลขเครื่องเลขโครงได้ด้วยอีกหนึ่งจุดกันนะคะง่ายมากๆคือตรงนี้ นี่ ตรงเส้นนี้เลยเขาจะเรียกว่ากระดูกงูนะคะถ้าเวลาแกะออกมานะถ้าแบบแน่นๆอย่างนี้นะคะนี่ คือต้องแนะนำก่อนนะว่าจริงๆพี่หมวยไม่ค่อยอยากให้แกะออกเพราะตรงนี้มันจะเป็นยางนะคะยิ่งเราแกะเข้าแกะออกบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ยางเสื่อมสภาพนะขอเป็นว่าไม่แกะละกันนะแต่วิธีการดูดูไม่ยากเลยเหมือนกันนะคะสามารถแกะตรงนี้ออกได้นั่นเองอ่ะเรามาดูจุดสุด ท้ายนะคะ ดูง่ายมากเหมือนกันนี่นะคะ คือด้านท้ายของเขานะ
สำหรับฝากระโปรงนะคะ ดูได้เลยว่าอันนี้สวยเลยเหมือนกับเส้นยาแนวนะคะ ก็คือเรียบกริบกริบกันไปเลย ไม่เคยผ่านการชนอะไรมาใด ๆ ทั้งนั้นเลย
สังเกตได้เลยว่าหัวน็อตนะคะของตัวฝาท้ายจะไม่เคยโดนเคยทำมาเลยสำหรับคันนี้นะสวยๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
วิธีที่พี่หมวยบอกไปเนาะดูไม่ยากนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ก็ดูได้
ค่ะ
ผู้หญิงอย่างเราเราก็ดูได้นะคะ แต่ละวิธีที่แนะนำไปรับรองนะคะ
อ่า
ถ้ามีความรู้ติดตัวพี่จะไม่โดนหลอกแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะพี่หมวยและน้องนักจิต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ